สวัสดีครับ taokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ที่ให้ยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ใครอยากเปลี่ยนแปลงอาชีพหรือว่าอะไรก็เข้ามากดปุ่มสีม่วงนี้นะครับ ที่หน้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ายื่นทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนี่ทำยังไงบ้าง คลิกปุ่มสีม่วงด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มที่สามครับผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือที่จะใช้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ใครทราบก็ใส่ไป ไม่ทราบก็ใส่เช่นกันนะครับผม แล้วก็กดปุ่มสีม่วงเนี่ยครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์ เมื่อกดแล้วก็จะไปที่นี่ครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ คือป๊อปอัพให้อ่านว่าท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โปรดตรวจสอบข้อมูลที่ท่านกรอกก่อนยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ แล้วก็คลิกตกลงไป หน้าต่อไปก็จะเป็นการกรอกข้อมูลใหม่อีกครั้งนะครับ อย่าลืมคลิกช่องข้าพเจ้ายืนยันที่จะได้รับผลกระทบนะครับ ด้านบนนี้นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์หลายท่านนะครับ ถูกเปลี่ยนอาชีพโดยระบบ เอ ไอ นะครับ จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์หน้าเพจที่ให้กรอกข้อมูลก็จะมีให้เลือกอาชีพอีกครั้งนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมแดงๆนี้นะครับ มีให้เลือกอาชีพอีกครั้ง หากอาชีพของท่านไม่ตรงกับตัวเลือกที่เว็บไซต์ตั้งค่าไว้ ก็สามารถระบุในอาชีพอื่นๆได้นะครับ เนี่ยครับ ตามรูปนะครับผม ให้ติ๊กข้าพเจ้าขอยืนยันว่าได้รับผลกระทบก่อนนะครับ ติ๊กตรงนี้ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ในสี่เหลี่ยมนะครับ สีแดงก็ให้เลือกอาชีพนะครับ แล้วก็ชื่อสถานประกอบการของท่านโปรดเลือกสถานที่ที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้ก็คลิกเลือกไปนะครับผม แล้วก็ใส่บ้านเลขที่ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้ก็จะเป็นเบอร์มือถืออะไรพวกนี้ก็ใส่ไปนะครับ ที่ท่านใช้อยู่ หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ คลิกยื่นทบทวนสิทธิ์ที่ปุ่มสีม่วงแถบยาวด้านล่างสุดนะครับ แบบในภาพนะครับ หากยื่นทบทวนเสร็จก็จะขึ้นป๊อปอัพแจ้งเตือนขึ้นมาให้ท่านเตรียมหลักฐานประกอบอาชีพ และรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ พอคลิกปุ่มยาวๆสีม่วงเสร็จก็จะขึ้นป๊อปอัพมานะครับ เครื่องหมายถูกสีน้ำเงินนะครับในวงกลม ยื่นทบทวนสิทธิ์สำเร็จโปรดเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพของท่านให้พร้อม ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ติดต่อเพื่อตรวจสอบอาชีพของท่าน วันที่ทำรายการก็คือวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มสีน้ำเงินตกลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ การยื่นอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนะครับ เท่านี้ก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงของท่านนะครับ ว่าตรงกับที่ให้ไว้หรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็ควรจะก่อให้เป็นจริงด้วยครับ เผื่อว่ามีการตรวจสอบ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ในฐานให้ข้อมูลเท็จนะครับผม ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ taokaeYAI ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ให้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ